ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oneD.net ก็ได้ค่ะ
คุณแม่ก็ฝากดูแลครับ แม่น้อยจะบอกรักหญิงให้ได้เท่าครึ่งหนึ่งของที่คุณแม่รักซึ่งผมก็บอกว่าไม่มีทางได้ครึ่งหรอกครับ
รัก ที่แม่รัก
เพราะแม่รักเยอะมาก
<laughs>
รักหญิงมากๆเลย ให้คำสัญญาก็บอกว่าจะดูแลหญิงครับ แล้วก็คือ จะเรียกว่าใช้ชีวิตไปด้วยกัน มีอะไรก็ปรึกษากันไปเป็นเพื่อนคู่คิดไป งานแต่งงานเป็นของขวัญ
<laughs> ก็เขาก็เป็นเหมือนกับเป็นของขวัญเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรามาในช่วงเวลาแบบ 4 5 6 ปีที่เรารู้สึกว่าตัวเราเองเราก็เป็นเพื่อนพี่ใหญ่บอกว่าแบบทั้งคู่ทำให้หญิงทำให้พี่ตุลเป็น best version ของเขาแล้วพี่ตุลก็ทำให้หญิงเป็น best version ของตัวหญิงเองก็เป็นเรื่องที่ดีงานนี้เอาจริงๆมันเหมือนกันที่เราได้กลับมาเจอคนที่เรารักอะค่ะเอาจริงโควิดก็ทำให้เราไม่ได้เจอใครๆเยอะอะไรเงี้ยค่ะการได้กลับมาเจอกันได้แบบได้คุยได้พูดคุยอะไรกันอะไรเงี้ยคนเรามันไม่จำเป็นต้องแบบ เข้าใจหรือต้องเหมือนกันหรือต้องคิดอะไรเหมือนกันทุกเรื่องเพียงแต่ว่าเราจะมีสเปซตรงกลางไว้เสมอว่าโอเคยูคิดแบบนี้เราคิดแบบนี้แต่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ย
มันคือการลดทิฐิของแต่ละคน
เต็ง
ยอมรับ
โอ้บอกทุกวันเลยอะ Love you คือเหมือนแบบห้ามแตะ คือมองแค่มองเดินเดินมาแล้วเจอเพื่อนเจ้าสาวแบบยืนรอก็คือมาแล้วอ่ะ ใช่ก็รู้สึกประทับใจรู้สึก คือก็มีพี่ๆทั้งผู้ใหญ่ในวงการทั้งผู้จัดละครหรือว่าพี่ๆหลายๆคนที่ฝากคำอวยพรมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบตื้นตัน ใช่ ไม่ได้คิดอะไรเลยเอาจริงๆนะตอนแต่งหน้าไม่เคยคิด moment ว่าจะร้องไห้เลยยังคุยกับช่างแต่งหน้าเลยว่า วันนี้หญิงแต่งหน้ารอบเดียวได้ไหมเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> เขาบอกไม่แต่เจ้าสาวอ่ะเขาต้องล้างหน้าเราก็ต้องแต่งใหม่นะหญิงบอกทำไมอ่ะแบบก็ซับ touch up ไปเลยแล้วตอนเย็นก็แบบอีกทีนึงอะไรเงี้ยอ๋อเขาร้องไห้ <laughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องล้างหน้าแต่งใหม่
ยิ่งภาพกับแม่น้อยก็คือแบบว่าที่สุดเลยค่ะพี่
ก็เหมือนแบบเราก็อยู่กันมาสองคนมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็แบบเหมือนเขาก็เหมือน คือหญิงได้เห็นแววตาเนี้ยตอนหญิงจบเรียนจบปริญญาแล้วก็ครั้งเนี้ยแต่ครั้งเนี้ยคือมันมากกว่าครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนตอนนั้นมันเหมือนเราประสบความสำเร็จในมุมของการเป็นลูกในฐานะลูกที่เรียนจบให้เขาอะไรเงี้ยให้ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยเหมือนเขาพาเรามาส่ง
แม่เออแม่พูดว่าไงบ้าง
เขาก็เหมือนแบบแม่ดีใจเขาก็พูดไม่เยอะเพราะเขาพูดเยอะไม่ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> เขาก็แบบพูดแล้วก็อึกอึกอึกเขาก็แบบแม่ดีใจนะแม่แบบวันนี้แบบดีใจที่สุดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็ไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าจริงๆใช่พู
พูดวันก่อนๆใช่
ดตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีงานกัน
อืม พูดดังๆค่ะพูดดังๆ
ก็ คุณแม่ก็ฝากดูแลครับ ฮะแม่น้อยจะบอก เคยแม่จะพูดอะไรนะจะบอกว่า
คำรักรักหญิง
รักหญิงให้ได้เท่าครึ่งหนึ่งของที่คุณแม่รัก
ที่แม่รัก
ฮะซึ่งผมก็บอกว่าไม่มีทางได้ครึ่งหรอกครับ <laughs> เอาแม่รักเยอะมาก
<laughs>
รักหญิงมากๆเลยให้คำสัญญาก็บอกว่าจะดูแลหญิงครับแล้วก็คือ จะเรียกว่าใช้ชีวิตไปด้วยกันมีอะไรก็ปรึกษากันไปเป็นเพื่อนคู่คิดไป ครับ
อย่างงานในวันนี้เป็นไงบ้างครับ ธีมเติมเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ตอนเช้า
ทายไหมอันนี้จากเรื่องอะไรนี่
อ่า
คุณไหม
อาลาดิน
สโนไวท์ไหมล่ะ เนี่ยว่าจะเดินถือแอปเปิลเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้ ก็แบบสโนไวท์ก็คือวันเนี้ยเสื้อผ้าก็จะมีเรื่องราวของ story ของละครตัวละครที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวอันนี้เป็น สัมภาษณ์ใช่ไหมคะก็จะเป็นลุคแบบสโนไวท์แล้วก็เดี๋ยวพอเป็นงานกลางคืนจะเป็นลุคเจ้าหญิงอะไรแล้ว after party จะเป็นอะไร after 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 หลังไปอีกก็จะเป็นลุคไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาทุกเจ้าหญิงใช่ไหมพี่
เมื่อเช้าเป็นเจ้าหญิงอะไร
ฮะ
มาทุกเจ้าหญิงเลยใช่ไหม
ใช่อยากเป็น Maleficent เหมือนกัน <laughs> อยากเป็นแม่มด แต่วันนี้เราเป็นเจ้าหญิงไง
อ่า
เออแต่ชุดก็คือจะเป็นในรูปแบบของประยุกต์ใช่ไหมครับพี่หญิงไม่ได้แต่งเป็น
ใช่ค่ะอาจจะไม่ได้แบบว่าแต่งเต็มแบบว่าโห ออกมาจากการ์ตูนอะไรเงี้ยแต่ว่าให้มีกลิ่นของความเป็นแฟนตาซีใช่ค่ะ
แฟนตาซี
พี่ตุลก็เป็นเจ้าชาย
เออเจ้าชายเลยไหมต้อง
ทุกเรื่องไหม
ก็เป็นอะไรก็ได้ที่เขาให้เป็นนะครับ
เออ
กระเทย แล้วก็คิดว่าเขาพูดกับตัวเอง
ฉีดยา
เอาพี่ตุลล่ะครับเป็นความรู้สึกยังไงบ้างเมื่อเช้าความรู้สึกเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
ฉีดยา
ก็รู้สึก คือ ด้วยความที่คนไม่ได้เยอะนะครับ
คนไม่ได้เยอะมาก
ก็จะมีแต่แบบเป็นแขก สนิทเป็นญาติเป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆมาครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีเป็นงานที่ไม่ต้องใหญ่แต่ว่ามีความหมายครับแต่ละคนที่ขึ้นมา
เหรอ
ให้พรเราก็
มีเวลาในการที่จะแบบเหมือนให้พรเราจริงๆจากความรู้สึกเขาจริงๆบางคนแบบ กำลังจะแบบรดน้ำสังก็น้ำตาไหลไปกับเราแล้วอะไรเงี้ยคือก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนเองที่อยู่รอบๆตัวเราพี่ๆที่เคยทำงานกับเรามากันหมดอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจอย่างเจนนี่เองกับพี่อั๋นอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้กลับเมืองไทยเลยแบบอย่างว่ามี3ปีละเพราะว่าก็โควิดด้วยนะคะแล้วก็รอบนี้พี่อั๋นเขากลับมาหาครอบครัวเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณแม่พี่อั๋นเพิ่งเสียในช่วง2ปีที่ผ่านมา ก็ได้กลับมาไหว้ รูปคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วเจนเองก็ได้กลับมาเจอเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบประทับใจว่าวันนี้เพื่อนอยู่กับเราอะไรเงี้ย
ครบแก๊งเนาะ
ครบใช่ หญิงเป็นคนเกิดวันที่19วันพฤหัสแล้วปีนี้มันพอดีเป๊ะเลยค่ะบวกกับคุณตุลเขาฉลาดก็คือวันแต่งงานกับวันเกิดก็คือของขวัญชิ้นเดียว
อ๋อ
เขาก็ฉลาด
ก็รวบเลย
เขาก็รวบเลย
แต่ต้องใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็ใหญ่ได้
ซึ่งคือหรือว่าต้องรอ
ไม่ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่มีอะไรเขาก็มีอะไรให้เราอยู่ตลอดเวลาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งก็คือตั้งใจอยากจะจัดในวันเกิดตัวเอง
ใช่เราก็ไปดูดวงมาด้วยค่ะ <laughs> ก็ นอกจากหมอแล้วหมอศัลยกรรมเราก็ต้องมี
ไม่แข่งตัวเอง
เราจะมี <laughs> เราจะต้องมีหมอดูด้วยเราต้องมีศาสตร์ให้ครบนิดนึง ก็วันที่19เป็นวันดีเนาะวันนั้นที่ไปหา พระใช่ไหมคะก็เปิดเป็นแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรปฏิทินโบราณของไทย
ปฏิทินล้านนา
ปฏิทินล้านนาซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดี ก็ดีใจที่มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในวันนี้
แสดงว่าพี่ตุลคือของขวัญชิ้นพิเศษที่สุดในปีนี้
อืม
งานแต่งงานงานแต่งงานเป็นของขวัญ
<laughs> ก็เขาก็เป็นเหมือนกับเป็นของขวัญเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรามาในช่วงเวลาแบบ 4-5-6 ปีที่เรารู้สึกว่าตัวเราเองเราก็เป็นเพื่อนพี่ใหญ่บอกว่าแบบทั้งคู่ทำให้หญิงทำให้พี่ตุลเป็น best version ของเขาแล้วพี่ตุลก็ทำให้หญิงเป็น best version ของตัวหญิงเองอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ขออนุญาตถามพี่ตุลว่าแบบเป็นพี่หญิงที่จะต้องเป็นภรรยาต่อไปอนาคตทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ครับ
เพราะว่าคือ
คำถามชิงมง
คำถามชิงมงนะคะ พี่ต้องจับมือเราหรือเปล่า
คือเพราะว่า คือหญิงเป็นคนที่อยู่ด้วยเรารู้สึกว่าสบายใจครับคือเราคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็เขามีคำปรึกษาที่ บางทีเรามีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็ปรึกษาเขาแล้วเขาให้คำปรึกษาเราได้ เป็นคน
คุยได้ทุกเรื่องคุยเรื่องคนอื่นก็ได้ด้วย
แล้วก็เป็นคือไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบเป็นผู้หญิงมากเขาก็จะมีความเป็นแมนแมน
แม่
แม่อย่า
แม่อย่าพึ่ง
แม่อย่าเพิ่งเก่ง
อ๋อโอเคโอเค
แม่อย่าเพิ่ง
กำลังซึ้งกำลังได้
โอเคค่ะ
หนูต้องจับตรงนี้
อ่ะก็คือแบบ เป็นคือเป็นได้หลายอย่าง
<laughs>
เป็นแฟนก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้
อืม
อืม
เป็นน้องก็ได้คือหญิงว่าความสัมพันธ์ของเราร้อนเหรอคะร้องไห้หรือร้อนคะ
ร้อนเลยอะเนี่ย ร้อน
<laughs> ความสัมพันธ์เราเหมือน best friend ด้วยค่ะคือเหมือนเป็นเพื่อนที่จริงๆเรารู้จักกันมาก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ในลักษณะแฟนอะไรเงี้ยเราเป็นพี่น้องกันมาก่อนเราเคยปรึกษาเรื่องชีวิตเรื่องอะไรกันมาก่อนในครั้งหนึ่งแล้วก็พอกลับมาเจอกันครั้งเนี้ย ก็ตัดสินใจคบกันในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับเราผ่านช่วงเวลาที่เราได้เห็นเขาใน เวอร์ชั่นที่แบบโอ้โหเป็นเวอร์ชั่นแบบซ่าสุดๆในยุคหนึ่งพอวันนี้เป็นเวอร์ชันที่เขา come clean ในมุมที่เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความ mature มากขึ้นเราเองก็เช่นกันยังคุยกันว่าถ้าวันนั้นอะเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันอะวันนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอกเราก็คงแบบโอ้โหหญิงก็คงยังเป็นเด็กที่แบบไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้มี ประสบการณ์ในชีวิตก็คงทะเลาะแล้วก็คงเลิกกันไปแล้วก็จบกันไปเหมือนแฟนเก่าๆที่เราเคยคบมาอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราดันมาเจอแบบ right time right person at the right moment อะหญิงก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช่แล้วแหละเป็นคนนี้แหละอะไรเงี้ย
ในส่วนของอนาคตล่ะคะเราจะเป็นยังไงดีมีน้องไหมหรือว่าจะใช้
เออวางแผนไว้เลย
เปลี่ยนใจยังเปลี่ยน
ชีวิต
ไหม
ใจยัง
หรือเป็นนักเที่ยวทั่วโลกหรือว่ายังไง
ก็เป็นนักวิ่งเลยค่ะ <laughs> คือจริงๆเรื่องลูกยังเป็นเรื่องที่เราคุยกันแบบ ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันอยู่แล้วว่าเราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นแบบเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าเฮ้ยหญิงแบบ แอนตี้นะแบบไม่ชอบเด็กหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะหญิง let it be อะแล้วก็ไม่กดดันตัวเองเพราะว่า ตัวหญิงเองหญิงมีเพื่อนที่แบบมีลูกหรือคนที่พยายามจะมีลูกคือหญิงรู้สึกว่า มันมีทั้งความสุขและความทุกข์ในเวลาเดียวกันบางทีคนที่อยากมีแต่ไม่มีก็ทุกข์คนที่มีแล้วก็มีทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกันเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเขาจะมาก็มาถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ก็คือธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะแล้วเราก็อายุมากแล้วด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็เอนเอียงไปทางแบบอยากใช้ชีวิตแบบในแบบที่รูปแบบที่เราอยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
พี่หญิงคะอย่าง
แม่อยากมีอยู่แล้วค่ะ <laughs> ก็แม่ก็พูดทุกวันค่ะ <laughs> น้ำหยดลงหิน <laughs> แต่ว่า anyway คนเราหญิงว่าคนเรามันก็มีความคิดที่เปลี่ยนไปทุกวันนะหญิงไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ณวันเนี้ยตอนเนี้ยหญิงคิดว่ายังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ
พี่หญิงก่อนหน้านั้นพี่หญิงเหมือนมี
ส่วน
moment ว่าไม่ค่อยเชื่อในเรื่องความรักเท่าไหร่แต่เหมือนว่าพี่ตุลเหมือนมาเปลี่ยนความคิดเราตรงนี้
ใช่คือก่อนที่พี่ตุลเข้ามาหญิงคิดแล้วแหละว่าแบบ คือหญิงมีเพื่อนแบบที่ยังไม่ได้แต่งงานเยอะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราก็คงอยู่กับคนกลุ่มนี้แหละเพราะว่าคนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วเขาก็คงมีชีวิตของเขาอะไรเงี้ยก็คือปลงแล้วนะ <laughs> ก็คือเหมือนแบบว่าใช้ชีวิตไปวันๆทำงานแล้วก็มีความสุขกับทุกวันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า วันที่เขาเดินเข้ามาแล้วมันก็เหมือนแบบเฮ้ย activity เรามากขึ้นนะคะเหมือนเราได้ใช้ชีวิตในอีกมุมนึงการออกกำลังกายบ้างหรือว่าบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราคิดแบบนี้มาตลอดแต่เขากลับแบบให้มุมมองอีกแบบนึงซึ่งเราก็น่าจะคิดแบบนี้ได้เหมือนกันเนอะอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า บางทีบางครั้งเวลาเราคิดอะไรคนเดียวอยู่ในโลกของเราคนเดียวอ่ะ มันก็จะมีจุดจบหรือว่าจุดเขาเรียกว่า conclusion หรือจุดจบที่เราสรุปแต่ละเรื่องด้วยตัวเราเองในแบบของเราแต่พอมีอีกคนนึงมาช่วยคิดมาช่วยแบบออกความเห็นสอนเราอะไรเงี้ยในเรื่องเรื่องนึงมันสามารถมีจุดจบได้หลายแบบเหมือนกันเนอะอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า ก็ดีเหมือนกันนะการมีใครอีกคนเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยค่ะ
ไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตเราแหละอยู่ด้วยกันไปจนตลอด
หญิงว่าข้อหนึ่งเลยคือเขาเป็นคนที่อยู่ด้วยเหมือนกันเลยค่ะอยู่ด้วยเราสบายใจเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเวลาอยู่กับเขาเราไม่ต้องมีความกลัวอะไรเราผ่านความกลัวมาเยอะมากเลยในชีวิตคือเรามีประสบการณ์เรื่องความรักที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ดังนั้นเรามีความกลัวมาตลอดดังนั้นพอมาเจอคนที่เขาทำให้เราไม่กลัวเลยเขาพร้อมที่จะแบบพิสูจน์ตัวเองอยู่เสมอว่า พี่เป็นอย่างนี้พี่เป็นอย่างนั้นพี่พร้อมจะอย่างนี้พี่แล้วเขาทำให้เราเชื่อได้มากๆโหกดดันไหมคะ
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยู่ด้วยเราสบายใจอย่างว่าคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกปลอดภัยสบายใจแล้วก็ พร้อมที่จะแบบวันที่เราวันดีๆมันมีเยอะค่ะแต่วันที่ไม่ดี เราพร้อมที่จะแบบหันหน้าคุยกันด้วยเหตุผลไม่มีใครใช้อารมณ์ไม่มีใครใช้แบบไม่มีการวางว่าฉันเป็นมีอีโก้แบบนี้ฉันจะงอนฉันจะไม่พอใจฉันจะอะไรคือเราไม่เคยเกิดกฎกันเกินแบบ24 ชั่วโมงเลยเนาะ คือเราคุยกันเสมอว่าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาหรืออะไรไม่พอใจมันจะมีใครสักคนยอมก่อนเสมอไม่ใช่เขานะไม่ใช่หญิงนะคือต่างคนมันจะเป็น มันไปด้วยธรรมชาติเองอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นคนแบบนี้ละมั้งที่จะอยู่ด้วยกันได้ในชีวิตอะไรเงี้ยคือพี่ตุลเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ชายผู้ชายมากๆดังนั้นไอ้ moment ความแบบ ความหวานที่แบบโอ้โห sweet หรือเซอร์ไพรส์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีมันจะเป็น moment เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ เราหลับอยู่ในรถเขาก็จะแบบ กระแทกให้เราตื่นอะไรเงี้ย
อันนี้ moment อะ
อันนี้ moment
จำได้แม่นเลยอะ
จำได้แม่นมากคือเขาเป็นคนที่แบบว่าขับรถคนเดียวแล้วเขาจะเหงาหรืออะไรสักอย่างแล้วหญิงก็จะเป็นคนที่นอนในรถก็จะ โอเค ว่าไงคะอะไรไม่หรอก
ไม่ขับปกติ
คือ ส่วนใหญ่จะเป็น moment เวลาที่ ถ้าพอจะจำได้เป็นเรื่องของการวิ่ง half marathon ครั้งแรกมั้งคะคือมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอะแล้วมันเป็นการ วิ่งมันเป็นเรื่องของการสู้กับความคิดของเราคือเราหยุดเมื่อไหร่ก็ได้มันขาเราเนอะเขาจะคอยนวดเขาจะคอย support เขาจะคอยแบบอยากให้เราแบบ achieve it อะเหมือนแบบอยากให้เราทำให้ได้เลยแล้วพอเราทำได้เราก็แบบ หันไปขอบคุณเขาอะคือมันก็เป็นเรื่องของการ มันก็มองได้เป็นกับการใช้ชีวิตคู่เหมือนกันนะว่าถ้าวันหนึ่งใครบางคนที่มันเดินอยู่แล้วมันเหนื่อยหรือมันท้อแล้วอะไรเงี้ยแต่มันอีกคนนึงดันท้อไปด้วยหรือว่าไม่รออ่ะฉันไม่รอฉันไปก่อนนะ แล้วก็ปล่อยให้เราเดินคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ถ้าเขาพร้อมที่จะแบบ ลดเพสเขาลงแล้วก็พยายามผลักดันเราแล้วก็ให้จบไปด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า คนแบบนี้ก็ น่าจะ ใช่แต่หลังจากนั้นเราก็ตกลงกันว่าให้เขาวิ่งเพสเขาเราวิ่งเพสเรา ต่างคนก็ต่างวิ่ง
เดี๋ยวไปเจอกัน
เราตกลงกันได้แล้วก็ไปเจอกันมี moment นั้นแหละ moment เดียวสนามเดียวเท่านั้นแหละ ที่เหลือเขาก็วิ่ง pace เขาค่ะ
พี่ตุลล่ะมี moment อย่างนี้กับพี่หญิงบ้างไหมคะ moment ไหนที่แบบเฮ้ย
ประทับใจของเรา
ประทับใจเราจังเลย
โอ้โหถามยาก นึกไม่ออกแล้ว
<laughs> ถามยากนึกไม่ออก
เออมันหลายหลาย
ใช่มันก็มีเรื่อยๆแต่ว่าคือ ไม่ได้มี moment ไหนที่แบบ จำแบบประทับใจเป็นพิเศษครับแต่คือมันรู้สึกว่าทุกตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเขาคอย
อืม
support คือเวลาไหนที่เราต้องการเขาเขาจะอยู่ตรงนั้นคอยดูแลเราตลอดเวลา
ว่างเหรอว่าง
ใช่
จ้ะงานคืนนี้จะสุดเหวี่ยงขนาดไหนครับแบบด้วยความเป็นพี่หญิงด้วยเพื่อนๆด้วยอะไร
โอ้ มินิคอนเสิร์ตบอกเลย กลัวมาก ไม่ได้กลัวกลัวออฟปองศักดิ์ กลัวมาก ค่ะ อะไรนะคะ
คิด
พี่พล
พีทมาไม่ได้
อ๋อ
พีทมงลงสามี
อ๋อ
นางบอกว่าแบบเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกนางก็อยาก save นิดนึงก็มีหลายคนค่ะไอ้ มะปงมะปางแกงส้มคือมาหมดเลยแล้วก็หลายๆคนก็มาเยอะค่ะก็ ที่กลัวไม่ใช่อะไรกลัวคนนี้ <laughs> จะไปแย่งไมค์เพื่อน กลัวมากแต่ว่า
ขอไว้แล้วไม่หนึ่งส่วนตัว
ขอเวลาไมค์หนึ่งส่วนตัว
moment ธีมของแก๊งเพื่อนเรานี่ต้องมีแน่นอนใช่ไหม
ต้องมี
กลัวโดนแย่งสิทธิ์
ขอไมค์ไว้5ตัวแล้ว เมื่อวานถามน้องเก่ง wedding planner ว่ามีไมค์กี่ตัวคะเก่งบอกมี4ตัวครับ
มาได้ไหม
5ได้ไหมเดี๋ยวเอามาอีกตัวค่ะ
ก็คือเป็นคอนเสิร์ตแหละ
คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตแหละแต่ก็เหมือนกับงานนี้เอาจริงๆมันเหมือนกันที่เราได้กลับมาเจอคนที่เรารักอะค่ะเหมือนกับอย่างเมื่อเช้าก็จะเป็นเหมือนรุ่นแบบผู้ใหญ่ที่แบบ เอาจริงโควิดก็ทำให้เราไม่ได้เจอใครๆเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็เหมือนจริงๆอย่างเพื่อนเองอย่างออฟเองอะไรเงี้ยหญิงก็ไม่แทบไม่ได้เจอเลยตั้งแต่แบบไม่ได้ถ่ายซิทคอมด้วยกันอะไรเงี้ยก็เหมือนการได้กลับมาเจอกันได้แบบได้คุยได้พูดคุยอะไรกันอะไรเงี้ย ค่ะ
อย่างมาจนถึงทุกวันนี้แล้วมีคำสัญญาอะไรที่ให้กันไหมคะที่พูดกันประจำ
ไม่มีเนาะ สัญญาไหมไม่ม
สัญญา
ี
แบบปฏิฐานชีวิตคู่อะไรเงี้ยเหรอ
ที่จะไม่ทะเลาะกัน
ก็ส่วนใหญ่เราก็จะเหมือนแบบถ้าเรามีปัญหาอะไรหรือถ้ามีอะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็จะรีบคุยกันเราจะไม่ทะเลาะกันเกิน1วันเพราะเราเชื่อว่า
จะให้จบหมายถึงว่าให้จบวันนั้น
ใช่เราอาจจะไม่ใช่ณวันนั้นอาจจะไม่ใช่แค่แบบตอนนั้นนะคะคือหญิงเชื่อเสมอว่าเวลาคนเราร้อน หูเราไม่ได้ยินอะไรหรอกได้ยินแต่เสียงของตัวเองหญิงก็จะบอกพี่ตุลว่า step back เนาะ แต่ว่ามันจะต้องมีใครสักคนที่ยอมมันก็มีนะอารมณ์แบบ ไม่ยอมไม่เอาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าแล้วมันเสียเวลา 3-4 ชั่วโมงกับการงองแงกับการงอนแทนที่เราจะมีเวลา 3-4 ชั่วโมงในการปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกันดีๆไหมอะไรเงี้ยก็บอกเขาเสมอว่าแบบเราจะพยายามแบบ เคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกันแล้ว ถึงแม้ว่าบางครั้งอะค่ะคนสองคนมันอาจจะแบบโหเคลียร์ปุ๊บมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเข้าใจกันแล้วดีกันนะมันก็จะยังมีจุดที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมไม่เข้าใจหรือว่าทำไมเราต้องคิดแบบนั้น ก็ต้องลองเอาตัวเองไปนั่ง ในที่ของเขาดูอะค่ะแล้วก็ลองคิดแบบเขาดูเขาก็เอาตัวเองมานั่งในที่เราแล้วเขาก็คิดแบบเราดูเราก็โอเคคนเรามันไม่จำเป็นต้องแบบ เข้าใจหรือต้องเหมือนกันหรือต้องคิดอะไรเหมือนกันทุกเรื่องเพียงแต่ว่าเราจะมีสเปซตรงกลางไว้เสมอว่าโอเคอยู่คิดแบบนี้เราคิดแบบนี้แต่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ย
มันคือการลดทิฐิของแต่ละคน
เต็ง
ยอมรับ
อยากให้พี่หญิงแบบว่าพูดความในใจกับพี่ตุลอะสิ่งที่เราแบบอยากจะบอกเขาแต่เรายังไม่เคยบอกมีไหมคะ
โหบอกทุกวันเลยอะ
บอกว่า
Love you
<laughs> ความในใจ
<laughs> แล้วต้องเสียงนี้ด้วยนะ love you
แล้วถ้าพี่ตุล
ความในใจเหรอคงเป็นห่วงเขาเฉยๆในเรื่องของการคือจริงๆเขาเป็นคน ออกกำลังกายสุขภาพดีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรมากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้เขา balance ชีวิต ทั้งซ้ายและขวาของเขาให้ดีเท่านั้นเลยแต่อย่างอื่นไม่มีอะไรที่จะแบบเป็นห่วงเลยเพราะว่าเชื่อว่าด้วยตัวเขาเองด้วยความคิดและสติของเขาอะไรเงี้ยหญิงว่าเขาเป็นคนที่ ผ่านทุกปัญหาได้แน่นอนแต่ว่าเรื่องของการ weight ความ balance ของชีวิตบางอย่างก็อยากให้เขา weight ให้ดีๆ
แล้วพี่หญิงบอกว่าพี่ตุลไม่ค่อยหวานวันนี้อยากฟังอะไรหวานๆหน่อย
อยากไหม
<laughs>
จริงๆก็บอกรักทุกวันเนาะ
อืม
คือทุกวันก่อนนอนเราก็ต้องบอกกัน
ก่อนนอน บอกกัน
บอกยังไงอะครับ
จะมีสาธิตนิดนึงได้ไหม
ก็ จริงๆแล้วคือเรา สมมติเราจะไลน์
เราจะไลน์
หากันก่อนนอน
text กันอะไรเงี้ย
บอกว่า love you ครับ
ก็คือก่อนนอนก็ต้องแบบ night นะ love you อะไรเงี้ยก่อนตื่นมาก็ morning อะไรเงี้ยต้องส่งหากันตลอดเป็นเรื่องที่ทำตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนวันนี้ค่ะ
หลังจากนี้ไม่ต้องไลน์แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไลน์แล้ว
เออ
ก็แบบ love you
love you ก่อนนอน
love you
อันนี้เลื่อน
เขินเองอะไรอ่ะ
ชื่อหญิงรฐาเหรอ
โอเคไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs>
ไปจะไปฮันนีมูนด้วยกันวิ่งที่ไหนคะ
เลื่อน
ก็ ฮันนีมูนไหม ยังไม่มีฮันนีมูนที่ไปสองคนนะคะก็คือมี
เป็นชาวคณะ
ใช่มี ฮันนีมูน and friends <laughs> ก็คือจะมีเสาร์นี้คือแต่งงานเสร็จพรุ่งนี้เราจะพักผ่อนแล้วก็วันเสาร์พอดีเพื่อนหญิงมาจากต่างประเทศเยอะค่ะก็เลยจะพาเขาไปภูเก็ตก่อนแต่ว่าที่จะไปแน่ๆเลยถ้าต่างประเทศคือพี่ตุลจะไปวิ่งชิคาโกมาราธอน
แล้วเราไปด้วยนะ
การท่องเที่ยวเชิงกีฬา
วิ่งแค่4 ชั่วโมงครับที่เหลือเที่ยว
เที่ยวหมด
เออ
ก็อาจจะเป็นทริปนั้นนะว่าจะพาคุณแม่ไปด้วย น่าจะ October ตุลาใช่ค่ะก็จะเป็นช่วงที่แบบ
ตุลา
ชิลๆทุกคนหน่อย
ทริปพาแม่ไปฮันนีมูน
ทริปแม่แม่ทริปฮันนีมูน and moms
อย่างนี้เรื่องเรือนหอเรื่องอะไรพี่หญิงต้องย้ายมาอยู่ยังไงบ้างแม่นกอยู่กับแม่น้อย
คือพูดบ้างไหมคะ
ไม่ถามพี่หญิงพี่หญิงพูดเลยครับ
โอเค <laughs> คืออย่างบ้านพี่ตุลนะคะแต่ก่อนคุณพ่อพี่สาวแล้วก็พี่ตุลจะอยู่บ้านเดียวกันนะคะอยู่ที่จรัญ คราวนี้คุณพ่อเสียไปเมื่อ2 ปีที่แล้วพี่สาวเขาก็เลยต้องอยู่บ้านคนเดียวหญิงก็รู้สึกว่าการที่ให้พี่สาวเขาอยู่บ้านคนเดียวมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าหญิงก็จะไปนอนบ้านพี่ตุลแบบ3 วัน4 วันแล้วก็กลับมานอนที่บ้านตัวเองเพราะบ้านเราก็ยังมีคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ มีน้องหมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็สลับกันไปอย่างนี้ก่อนใช่แต่ว่าก็มีดูคอนโดที่ซื้อคอนโดกันไว้อะไรเงี้ยเป็นแบบเหมือนเป็น third place สำหรับเราเพราะว่า ตอบเหตุผลสิคะทำไมคะ
เพราะมันใกล้สวนครับ
ใกล้สวนวิ่งได้อะไรเงี้ย
<laughs> จะวิ่งง่าย
เฉียบไหมล่ะ พักผ่อน <laughs> เป็นสถานที่พักผ่อนก็น่าจะเสร็จปลายปีนี้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปอยู่แบบเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เก่งมาก
แค่นั้นค่ะ
ขอบคุณครับยินดีด้วยครับพี่
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ